สวัสดีครับนักเรียนคลิปนี้เป็นเรื่องการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู เมื่อเรียนจบคลิปนี้นักเรียนหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูได้ส่วนจะมีวิธีการและขั้นตอนอย่างไรไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นมาทบทวนเกี่ยวกับลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูก่อนนะครับ รูปสี่เหลี่ยมคางหมูคือรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านคู่ขนานกันหนึ่งคู่ เช่นนะครับรูปสี่เหลี่ยม S O R Y ครับ ตรงนี้นะครับจะเห็นว่าเส้นสีแดงที่มีสัญลักษณ์ ลูกศรนะครับหนึ่งอันเหมือนกันแบบนี้แสดงว่านี่คือคู่ด้านคู่ขนานกัน ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็คือรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้า มีเส้น ที่อยู่ระหว่างด้านคู่ขนานและเป็นลักษณะตั้งฉากแบบนี้นะครับเราจะเรียกว่า ส่วนสูงนะครับ รูปต่อไปนะครับรูปสี่เหลี่ยมอสมทนะครับ จะเห็นว่าเส้นสีแดงนี้มีหัวลูกศรหนึ่งอันเหมือนกันนั่นแสดงว่านี่คือด้านคู่ขนาน ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับรูปนี้ จะเห็นว่ามีสัญลักษณ์ ตั้งฉากอยู่ระหว่างด้านคู่ขนานตรงนี้นะครับเราจะเรียกว่าส่วนสูงนั่นเองนะครับตัวอย่างที่หนึ่งแสดงวิธีหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูในแต่ละข้อต่อไปนี้ รูปที่หนึ่งนะครับรูปสี่เหลี่ยม S O R Y นะครับ มีตัวเลขมาให้นะครับเยอะแยะเลยนะครับทุกด้านเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องดูคือหนึ่งสัญลักษณ์ที่บอกว่าเป็นด้านคู่ขนานนี่นะครับ ด้านคู่ขนานคือด้าน S O O กับ R Y นะครับตรงนี้เป็นด้านคู่ขนาน แล้วก็เส้นที่ตั้งฉากระหว่างด้านคู่ขนานตรงนี้เราจะเรียกว่า ความสูงนะครับเรียกว่าความสูง ดังนั้นเราก็ ไปแทนในสูตรเลยนะครับพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมคางหมูเท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณผลบวกของด้านคู่ขนาน จากนั้นก็ทำการแทนค่าลงไปเศษหนึ่งส่วนสองคูณ ความสูงคือ สองจุดห้า คูณผลบวกของด้านคู่ขนานก็นำด้านคู่ขนานสองด้านนะครับ สองจุดเจ็ด กับ เจ็ดจุดสาม นะครับมาบวกกันนะครับ คูณกับ สองจุดเจ็ด บวกกับ เจ็ดจุดสาม นะครับนี่นะครับด้านคู่ขนานนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ บวกนะครับหนึ่งส่วนสองอ่ะ ตรงนี้นะครับ สองจุดห้า เรา สามารถเปลี่ยนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้เพื่อง่ายต่อการคำนวณหรือถ้าไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับค่าเท่ากันนะครับแต่ในที่นี้ผมขอเปลี่ยนเป็น ยี่สิบห้าส่วนสิบนะครับเพราะทศนิยมหนึ่งตำแหน่งแล้วก็ คูณกับเราก็นำ สองจุดเจ็ด กับ เจ็ดจุดสาม ไปบวกกัน หลักการบวกทศนิยมคือตั้งจุดให้ตรงกันตั้งหลักให้ตรงกันนะครับหลักหน่วยตรงหลักหน่วยหลักส่วนสิบตรงหลักส่วนสิบ บวกเลยนะครับเจ็ดบวกสามได้สิบใส่ศูนย์ทดไปหนึ่ง เมื่อ บวกในหลักถัดไปแต่ก่อนบวกผ่านจุดเราใส่จุดก่อนนะครับ สองบวกเจ็ดได้เก้า เก้าบวกหนึ่งก็คือได้สิบนั่นเองเพราะฉะนั้น ผลบวกตรงนี้นะครับ สองจุดเจ็ด กับ เจ็ดจุดสาม ก็คือได้สิบ จากนั้นนะครับจับคู่ตัดทอนนะครับระหว่างสองกับสิบ ครูใช้แม่สองนะครับ สอง หนึ่ง สอง สอง ห้า สิบ แล้วก็นำยี่สิบห้าคูณกับห้านะครับ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ใส่ห้าทดสอง ห้า สอง สิบ บวกตัวทดอีกสองเป็นสิบเอ็ด สิบสอง ร้อยยี่สิบห้าตัวส่วนก็เป็นสิบ อ่าส่วนสิบก็คือเขียนเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับก็คือจะได้เท่ากับ สิบสอง จุดห้า นั่นเองนะครับ จากนั้นเราก็ตอบนะครับ สี่เหลี่ยมคางหมู เอส โอ อาร์ วาย มีพื้นที่ สิบสองจุดห้า ตารางเซนติเมตรนั่นเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจก็ย้อนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเฉพาะตรงนี้นะครับ สองจุดห้า นักเรียนจะเปลี่ยนเป็นเศษส่วน ก็ได้หรือถ้าไม่เปลี่ยนก็นำห้าคูณกับ สองจุดห้า ก็ได้คำตอบเท่ากันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่สองกันเลย ตัวอย่างที่สองนะครับรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้เป็นสี่เหลี่ยมคางหมู บี ไอ อาร์ ดี นะครับแล้วก็แทนสูตรเหมือนเดิมนะครับพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูง คูณผลบวกของด้านคู่ขนานทำงานแทนค่า เศษหนึ่งส่วนสองคูณนะครับความสูงนะครับนี่นะครับ ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์มุมฉากแสดงว่าด้านนี้นะครับ หกจุดสอง กับ สองจุดแปด เนี่ยขนานกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นความสูง จากนั้นก็นำด้านคู่ขนานมาบวกกันคือ สองจุดแปด บวกกับ หกจุดสอง นะครับจากนั้นนะครับเราก็นำหนึ่งส่วนสองแล้วคูณกับเปลี่ยนจาก สามจุดสี่ ให้เป็น เศษส่วนก็คือ สามสิบสี่ส่วนสิบ นั่นเองก็คือหนึ่งตำแหน่งจากนั้นก็บวก สองจุดแปด กับ หกจุดสอง นะครับแปดบวกสองได้สิบใส่ศูนย์นะครับทบไปหนึ่งผ่านจุดใส่จุดก่อนนะครับแล้วก็ สองบวกหกได้แปดบวกตัวทดอีกหนึ่งก็เก้านะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผลบวกก็คือเก้าจากนั้นเราจับคู่ตัดทอนนะครับ ข้อนี้ครูจับคู่ระหว่างสองกับสามสิบสี่นะครับ สอง หนึ่ง สองนะครับเอาสองไปหารนะครับแล้วก็สองหารสามได้หนึ่ง เหลือเศษหนึ่งนะครับสอง หนึ่ง สองเป็นสิบสี่ สอง เจ็ด สิบสี่ถ้าใครตัดทอนแบบนี้ไม่ได้นักเรียนก็ตั้งหารก็ได้นะครับ สอง หนึ่ง สองลบกันเหลือหนึ่งดึงสี่ลงมา สอง เจ็ดได้สิบสี่เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ลบกันเหลือศูนย์ นะครับคำตอบคือสิบเจ็ด จากนั้นเราก็นำ สิบเจ็ดคูณกับเก้านะครับ เก้า เจ็ด หกสิบสาม ใส่สามทดหก เก้า หนึ่ง เก้า ทดอีกหกก็คือได้สิบห้าก็คือเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสามนั่นเอง แล้วทดส่วนก็เป็นสิบนะจากนั้นเราก็เขียนส่วนสิบเนี่ยก็คือทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็จะได้เท่ากับ สิบห้าจุดสาม นั่นเองนะครับ เราก็ตอบนะครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู บี ไอ อาร์ ดี มีพื้นที่ สิบห้าจุดสาม ตารางเซนติเมตรนั่นเองนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ นักเรียนพอเข้าใจหรือไม่ ถ้ายังไม่เข้าใจก็ย้อนดูตัวอย่างที่หนึ่งที่สองนะครับ ถ้าเข้าใจแล้วเราไปช่วยกันสรุปกันเลย สรุปการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ สามารถหาได้จากสูตรพื้นคำนวณก็คือ พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงคูณผลบวกของด้านคู่ขนาน เมื่อเราได้ข้อสรุปแล้ว เดี๋ยวเราไปช่วยกัน ทำแบบฝึกหัดออนไลน์กันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ นักเรียนก็ไปที่กลุ่มนะครับก็ไปคลิกลิงก์ที่ครูส่งให้ในกลุ่มแบบนี้นะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมา เมื่อปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมา นักเรียนก็พิมพ์ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ เมื่อพิมพ์ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่เรียบร้อย ก็เริ่มทำแบบฝึกหัด นะครับ โดยการเติมตัวเลขลงไปนะครับ ความสูงคือสามด้านคู่ขนานคือ สองจุดเก้า กับ สี่จุดห้า ก็นำไปบวกกัน แล้วก็ได้ คำตอบตรงนี้ ตรงนี้นักเรียนก็ไป คำนวณใน กระดาษทดแล้วก็นำมาใส่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นเศษส่วนนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วครบทุกข้อเลื่อนลงมาด้านล่าง ก็จะมีปุ่มสีฟ้าที่เขียนว่า finish คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็พิมพ์ชื่อนามสกุลของนักเรียนอีกครั้งหนึ่ง คลิกคำว่า send คลิกคำว่าตกลง แล้วก็จะมีคะแนนปรากฏขึ้นแบบนี้ เมื่อมีคะแนนปรากฏขึ้น แสดงว่าแบบฝึกหัดของนักเรียนถูกส่งมายังครูเรียบร้อยแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ